สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาพบกับป้าตุ๊อีกเช่นเคยนะคะบอนสีกวนอิมค่ะใบยาวมากเลยนะคะนี่กระดูกเขาก็สวยมากเลยค่ะสีเขาขาวสวยมากเลยค่ะนี่เขากำลังแตกหลอดออกมานะคะนี่เลยค่ะนี่ช้างเผือกใบบัวค่ะกำลังแตกพุ่มแตกกอเลยค่ะนี่มาดูนกกระทาค่ะนี่นกกระทาจุดเขาจะเล็กๆหน่อยนะคะกระดูกเขาจะแดงเข้มสวยเลยค่ะนี่ก็กำลังแตกหลอดออกมาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะป้าตุ๊จะมาทำสูตรเร่งสีกัดสีให้เขานะคะสวยงามมากเลยค่ะด้วยมะนาวหนึ่งลูกค่ะไปค่ะไปดูวิธีทำกับป้าตุ๊เลยนะคะเพื่อนๆจ๋ามาดูนะคะสูตรมะนาวหนึ่งลูกของป้าตุ๊นะคะที่จะทำให้บอนสีสีสวยใบสวยลายเด่นชัดนะคะเพราะว่าในมะนาวนะคะเขาจะมีกรดค่ะมีความเป็นกรดนะคะทำให้บอนสีเราสีสวยลายเด่นแต่ว่าใส่มากก็ไม่ดีนะคะจะทำให้เขาเฉาได้วันนี้ป้าตุ๊จะใช้หนึ่งลูกจ้านี่เราก็จะมีมะนาวนะคะมีมีดไว้หั่นมะนาวค่ะสูตรนี้นะคะป้าตุ๊จะใช้น้ำสองแก้วค่ะแก้วประมาณนี้นะคะซีกละแก้วค่ะแล้วเราก็มาหั่นมะนาวเลยค่ะหั่นครึ่งเลยนะคะนี่หั่นอย่างนี้เลยค่ะซีกหนึ่งเราก็ใส่แก้วหนึ่งนะคะบีบลงไปเลย นี่เลยจ้ะแต่เปลือกอย่าทิ้งนะคะ เปลือกนี่เขาจะมี น้ำมันหอมระเหยนะคะเอาไว้ไล่มดไล่แมลงได้ค่ะเก็บไว้ไปใส่ที่ต้นเขาได้เลยค่ะ บีบไปเลยสองแก้วค่ะ นี่แค่นี้เองค่ะแล้วเราก็นำไปลดลาด ต้นบอนสีเราได้เลยนะคะ ต้นใหญ่แล้วก็ ลดไปต้นละแก้วนะคะถ้าต้นเล็กแล้วก็ใส่ไปครึ่งแก้วพอค่ะ ไปค่ะนำไปลดกันเลย อันดับแรกนะคะป้าตุ๊จะใช้เปลือกมะนาวค่ะที่เราบีบน้ำแล้วนะคะวางไว้กับโคนต้นเขาเลยค่ะ นี่น้ำมันหอมระเหยนะคะเขาจะสามารถไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ นี่วางไปเลยค่ะ แล้วเราก็นำน้ำผสมมะนาวนะคะ มาลดเลยค่ะกระถางละครึ่งแก้วค่ะเพราะว่าต้นเขาไม่ใหญ่มากนะคะ ลดไปเลยค่ะ สตรอเบอรี่สตาร์ค่ะ ลดไปต้นละครึ่งแก้วค่ะ รับรองเลยค่ะว่าสีเขาจะสวย นี่ ย้ำนะคะว่าอย่าใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่ามะนาวเขามีกรดค่ะใส่เยอะเกินไปเขาก็จะเฉาได้ค่ะ ค่ะคลิปนี้ของป้าตุ๊นะคะก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ป้าตุ๊หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ